เมนู Cook at Home จากยำยำพาสต้าแอนด์ทาปาสทำง่ายแถมอร่อยมากค่ะ Pork Chop Gnocchi with Pesto Cream เป็นเมนูเดียวที่เราเคยกินที่ร้านแล้วนะคะ แต่เนี้ยฉันทำเองค่ะ นี่นะคะนี่
นี่แค่กริลเองนะ
นี่แค่ grill ธรรมดานะ อืม กลิ่นทัฟเฟิลคือหอมมากจริงอะ อืม คุณผู้ชม อันนี้จากใจนะ เป็นราเมงที่ชอบเส้นที่สุด ชอบเส้นที่สุดเลยอะเฮ้ยมันดีมากเลยอะนี่จะร้องไห้อะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่ในรายการ TERRACE กับ วี ซี On นะคะ พร้อมขบวนน้องหมา มาเร็วลีล่า อ้าวเงียบเลย โอเค คุณผู้ชมคะ วันนี้เรามาอีกรอบในธีม save restaurant อีกแล้วค่ะ save ร้านอาหารที่เราชื่นชอบที่เราเคยกินแล้ว อยากให้เขาอยู่ต่อนะคะ วันนี้เอามากับร้านนี่เลย ยำยำพาสต้านะคะ เราเคยถ่ายไปแล้วเทปหนึ่งไปถึงร้านของเขาเลย แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็คือล็อกดาวน์เราก็เลยให้เขามาส่งถึงบ้าน แต่ว่าความพิเศษของร้านยำยำพาสต้าคือเขาไม่ได้แบบทำสำเร็จมาให้เรากินเลยทุกคน เขาอยากให้เรามีส่วนร่วมกับอาหารที่เราทำนะคะ เขาก็เลยทำเป็นยำยำพาสต้าแอนด์ทาปาสแบบ Cook at Home ค่ะ หาทำอีกแล้ว <laughs> และนี่ก็คือ เฮ้ย ดูดิ
เมนูแรกที่สั่งมาคืออะไรนะ
เพสโต้ซีฟู้ดนะคะ เส้นบูคาตินี อ่ะอีกอันหนึ่งอุ้ยบูคาตินีเหมือนกัน เล็กๆนะคะ จะเป็นคล้ายๆเส้นราเมง เพราะว่าเขาเป็นซุปราเมง เป็นพาสต้าราเมงนะคะ มีหมูชาชู อันนี้คือ truffle นะคะ เป็น truffle oil oil นะคะ เฮ้ยเลิศอ่ะ อันนี้คือสองเมนูแล้วนะ ตึงตึง โอ้ my god อันนี้คือเมนูที่เราไปกินที่ร้านแล้วเราชอบนี่ pork chop ที่พี่น้ำซูวีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปแบบจีๆเขาหน่อยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นเมนูหนึ่งนะคะ เราก็มากินด้วยกัน ก็สรุปคือเราทำสามเมนูนี่เลย ยำยำ Cook at Home Set วิธีการทำต่างๆก็คือตามนี้ง่ายมาก ไปทำกันเลยค่ะทุกคน ไปดีกว่าค่ะ เมนูแรกที่เราจะทำนะคะพาสต้าเพสโต้ซีฟู้ดนะคะ รอบนี้เราจะมาเริ่มจากการลวกเส้นก่อนทุกคน วันนี้เราใช้เส้นเป็นแบบบูคาตินี่นะคะ อันนี้เป็นเส้นสดเลยนะ เราก็จะมาใส่เส้นเลยนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ที่จริงสามนาทีอ่ะเป็นเบสนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครอยากได้ให้เขานุ่มกว่านี้เพิ่มลดเวลาได้ มางั้นเดี๋ยวเรามาทำต่อนะคะก็คือผัดเลยนะคะคุณผู้ชม เราจะมาเริ่มนะคะจากนี่เลยค่ะเป็นเพสโต้นะคะสำหรับสปาเกตตี้ของเรา คือประเด็นคือเขาให้ขวดมาน่ารักจุ๋มจิ๋มมาก
หอมว่ะ
หอมมาก
เบาไฟหน่อยดีกว่า
หลังจากนี้นะคะก็คือใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเอาเส้นใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่เลย สีน่ากินเวอร์
เราไม่เน้นสวยงามใช่ไหม
ไม่น่าไม่น่าเน้นนะคะ <laughs> เน้นปะล่ะ นี่ได้ได้อยู่นะเห็นไหมได้อยู่ไหม เราจะมาชิมกันนะคะแต่ว่าสัมผัสเส้นได้ว่านุ่มหนึบ นี่เป็นเส้นสดนะคะ หืม เส้นแบบหนึบมากนุ่มหนึบถามว่าต่างจากเส้นสำเร็จรูปไหมเอาว่ามันมีความต่างมากนะเราสัมผัสได้ถึงแบบความหนึบของแป้งอย่างชัดเจนถ้าเส้นสปาเกตตี้ธรรมดาทั่วไปอ่ะมันจะมีแค่ความนุ่มเคี้ยวไปก็ อืมโอเคแต่อันเนี้ยมันทั้งเหนียวทั้งนุ่มแล้วก็มันหนึบแบบหนึบหนึบหนึบเลยอยากให้ลองมากๆเลยคือมันต่างจริงๆค่ะคุณผู้ชมหอมกลิ่นเพสโต้มากมันจะมีความแบบสมุนไพรเบาๆแล้วก็จะมีความแบบ เหมือนกะเพราอ่ะหอมมากเราลองชิมกุ้งหน่อยนะคะ กุ้งของเขา น่ากินมาก ซอสอะทำดีแล้วเคลือบแบบเคลือบดีมากเฮ้ยอันนี้ดีมากเลยอะ อร่อยขอกินต่อนะไม่ไหว อืม เมนูต่อไปค่ะคุณผู้ชมก็คือราเมงนั่นเองค่ะ ใส่น้ำซุปราเมง น้ำซุปอะคือดูออกเลยว่าแบบเข้มข้นสุดอะไรสุดมีกลิ่นแบบมิโซะนะคะ มีเห็ดด้วย แล้วก็อุ่นหมูชาชูนะคะสี่สิบห้าวิ มานี่นะคะ
โอ้
น่ากินเวอร์ โห เอามาให้แน่นๆเลยอะ ราเมงนะคะ เส้นบูคาทินี่ มีหมูชาชูและที่สำคัญ truffle oil เขาเรียกว่าไฮไลท์ของเขาเลยอ่ะ ก็คือ truffle oil นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมัน truffle oil ก่อน นี่ แล้วก็ใส่ ไป โอ้โห เด็ดมากครับ กลิ่นทัฟเฟิลคือหอมมากจริงอ่ะ อุ้ยหอมมาก หืม คุณผู้ชม อันนี้จากใจนะ เป็นราเมงที่ชอบเส้นที่สุด ชอบเส้นที่สุดเลยอ่ะ มันเป็นเส้นสปาเกตตี้เหนียวหนึบอ่ะนะคะก็คือหอมมาก นี่คือชาชูนะคะ เราลองมาชิมกัน หืม นี่คือชาชูที่เราไปเข้าไมโครเวฟเมื่อกี้ กัดแบบ รูปนุ่มมากคุณผู้ชมเส้นเออนุ่มแบบละลายเลยนุ่มละลาย
ละลาย
เส้นคือดี ดีงามเฮ้ยเมนูนี้ต้องสั่งอ่ะ นี่คือทำฉันทำเองอะค่ะ เส้นคือกำลังดีเลยอะแบบดีมาก หืม หืม น้ำซุปก็คือดี
เป็นซุปอะไรอ่ะ
เป็นซุปมิโซะทรัฟเฟิลเฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะมันจะร้องไห้อ่ะ pork chop กับยอกกี้แล้วก็ซอสเพสโต้นะคะค่ะว่าได้ทำการซูวีมาให้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอ่ะมันง่ายมากเราก็แค่เปิดเตานะคะ ใส่น้ำมันรอให้กระทะร้อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวออนจะลองทำให้ออนดูแบบ no skill ทำอาหารอะจะได้รู้ว่าใครทำไม่เป็นก็ทำได้นะคะเพราะว่า
แต่จริงๆเรามี skill อยู่แล้ว
แต่คือเราเก่งอยู่แล้วที่จริงเรามี skill ไงแต่เราจะ
แต่แอค
acting ให้เหมือนว่าเราทำอาหารไม่เป็น ก็ยังไงนะคะทำยังไงต่อนะคะ ทุกคนอาจจะเอายอกกี้กับเพสโต้ครีมไปเวฟเดี๋ยวพาไปดูวิธีการค่ะว่าเวฟยังไง นี่เลยวิธีการเวฟนะคะทุกคนง่ายมากเราก็ใส่ยอกกี้กับเพสโต้ครีมลงไปพร้อมกันนะคะใส่ในถ้วยหรือหม้อก็ได้นะที่มันสามารถเข้าไมโครเวฟได้นะคะ นาทีครึ่ง ตกตรงตกแต่งหน่อย อันนี้ไม่ไหม้ก็เอาออกไปหน่อยเนาะ สีสวยมาก สวยสิคะ Pork chop นะคะ แล้วก็ gnocchi with pesto cream เป็นเมนูเดียวที่เราเคยกินที่ร้านแล้วนะคะ แต่เนี้ยฉันทำเองค่ะ แต่ว่าลองดูนะทุกคนว่าอร่อยเหมือนเราไปกินที่ร้านหรือเปล่า นี่นะคะนี่
นี่แค่กริลเองนะ
นี่แค่ grill ธรรมดานะ ดูนี่ สีน่ากินมาก อืม นุ่มมาก หมูคือรส โอเค เยี่ยม ได้มาตรฐานความยำยำมากนะคะ เนื้อหมูนุ่ม มีไขมันแทรกแบบเพิ่มความนุ่มความมันดีมาก แต่ที่ออนชอบอะคือ gnocchi ข้างในเขาอะจะนุ่มๆ แล้วก็จะเป็นแป้งมันฝรั่งเดี๋ยวเราลองชิมนะคะ กับเพสโต้ อืม ใช่เลยอะเพสโต้เค็มๆ คู่กับ gnocchi ที่มีรสหวานเบาๆ ข้างในเป็นไส้มันฝรั่งนะคะ ไม่ชอบมากเลยอันเนี้ยทำไงดีอะต้องสั่งเพิ่มไหมยังไงทุกคน อืม ดี ลงตัว ความมัน ความหนึบของหมู แล้วก็ซอสเพสโต้มันเข้ากันมากเลยอันเนี้ยอร่อยมากเป็นเมนูที่ควรสั่ง และนี่นะคะก็คือยำยำพาสต้า and tapas นะคะคุณผู้ชมจะบอกว่าคือดีทุกเมนู คือเหมือนพอเราได้เอามาทำเอง ซึ่งมันไม่ได้ยากใคร no skill ก็สามารถทำได้เชื่อออน แล้วทำให้รู้สึกว่าเอ้ยรสชาติคือใช่เหมือนไปกินที่ร้านเลยนะคะ แนะนำมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะออนก็อยาก saveรีสอร์ทนี้เอาไว้เป็นหนึ่งใน list ร้านอาหารที่ออนอยาก save แล้วเนาะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีร้านอาหารที่ อยากแบบให้เขาอยู่ต่อไปให้ได้อะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ออนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ร้านอาหารทุกร้านแล้วก็ทุกๆอาชีพเลยนะ ให้เดินต่อไปก้าวต่อไปให้ได้นะคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ TERRACE ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมยังไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ WorkpointTODAY Play ด้วยนะคะ วันนี้ออนขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอไปกินต่อก่อนนะคะ คุณผู้ชม เจอกันค่ะ บ๊ายบาย